จริงเหรอไม่รู้อ่ะต้องลองไม่เคยไง
ห้องวีบ้านเล็ก
แกเล่นง่ายมาก
ผมอยู่สามไม้
เฮ้ยน้องถูน้องถู
ไอ้ถุงไอ้ห้องวีโรงงานไอ้ถุงว่ะ
ตัวพี่อยู่นายสามารถดูจุดฮันเกิดได้ถุงมันมาสามไม้
อุ้ยเออ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่จะมาบ้านเล็กอ่ะ
เดินไปไหนอ่ะ
สามไม้สามไม้โดนแล้วมันเจอผม
โอเค
อ๋อโอเค
วีโรงงาน
อุ้ยคาวบอยที่ไหนเนี่ย
เล่นง่ายอยู่นะ
ผมพามา
เอ้า
โรงงานบังเกอร์ เอ้ยแบงค์เอ้ยเชอโอ้โห
มีคนอันสั่นแล้วอ่ะ
มัน
ใช่
ทุเรศจัด
มีคนอันสั่นแล้วบอกเลย
พามาโรงงาน
ได้เลยพับไม้แล้วนะ
ไอากีอยากได้นกเปล่า
ยังได้อยู่ได้อยู่
นาไปส่งลงให้
สเปคนี่ต้องกดค้างป่ะ
ลาก
กดลากไปทาง
ต้องเลื่อนไปหา
ลากอ่ะมันเป็นการลากอ่ะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวแล้วอ่ะไง
มันเปลี่ยนตัวนักกีฬาวะ
เอาอะ
เออเปลี่ยนตัวนักกีฬาอย่าพึ่งดินักกีฬายังไม่พร้อมใจเย็น
แล้วถ้าเกิดจะใช้เองต้องกดค้างเหรอ
กดค้างแล้วปัดสายล่าง
มันคือการลากเหรอนานึกออกป่ะเป็นการลาก
นักกีฬายังไม่พร้อมใจเย็นดีโหย
จิตรกรโดนแทนวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้กี่อยู่ไหนเนี่ย
ผมจะเก็บไว้ทำ quest
อยู่ประตูโรงงาน
จิตรกรอยู่ไหนจะล้มแล้วเหรอ
จิตรกรอยู่บังเกอร์
ไม่ล้ม
ล้มแล้วนะ ล้มแล้ว
โถเอ้ยฉันจะเก็บรูปไว้ทำ quest ยะ
เนี่ยพี่นาลองส่งพี่บอยดูลากไปหาพี่บอยแล้วก็มอง
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
กดค้างหรือไม่ค้าง
กดค้างตลอด
ค้างอ่ะเหมือนลากแล้วปล่อยหนูนะเหมือนลากอะลากปล่อย
ใส่พี่อ่ะแล้วก็ใส่มา
แล้วพอจะปล่อยนกก็คือกดแตะอีกทีนึง
ได้สเปคอยู่สเปคอยู่
กดแตะตรงนกอะถ้าจะให้
อุ้ย
อ้าว
ป้าแหละ
ไม่ทัน
มันบิ
กำลังจะบอกแล้ว
โอ้โหขอโทษ
งมันบิง
ว่ามันน่าจะบิง
โอ้ไม่ทันขอโทษค่ะ
มันบิงมันบิงมันวิ
อะไร
แต่ต้องมาช่วยพี่ใช่ไหม
มบริง
พี่ช่วยก่อนโอ้โห
แต่ว่าพี่อยู่นาไม่เสียนก
เห็นคนช่วยน่าเกลียด
ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยใส่นกให้ตอน
มากอ่ะ
เพื่อนมาดึงก็ได้
ดึงได้ใช่ไหม
ได้ใส่ให้เพื่อนหรือใส่ให้พี่บอย
เห็นคนช่วยคือน่าเกลียดที่สุดในโลก
ถ้าเพื่อนเจ็บต้องใส่ให้เพื่อนแต่ว่าให้เพื่อนดึงได้ก็ใส่พี่บอย
โอเคเดี๋ยวใส่ให้
เออนะ ไปพี่บอยไปพี่บอยพี่มีไฟพี่
ส่องพี่บอยเลย
ไปพี่บอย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 
ถ้าเห็นอาการไม่ดีแบบหลังแดงก็คือแบบ
โอเค
กดแหละ แต่เซียนพี่อยู่นาก็จะรู้จังหวะเองว่า
นั่นแหละสวย
ยังไงได้ละ แล้วก็ปั่นต่อชิวๆรอลุ้นว่าเพื่อนจะตายไหม
มันรอบีบไฟ
เออตื่นเต้นจังเลยไม่เคยใช้
สนุกหนูนาตัวมันเล่นเออมันเล่นง่ายมีเครื่องค้างสามไม้นะ
เครื่องค้างสามไม้
กำลังวิ่งไปผ่อนสามไม้ให้
เดี๋ยวจะวิ่งไปกบกับพี่อยู่นาเผื่อไปแฟมพี่บอย
ได้มาสามไม้มา เล่นกันอยู่บังเกอร์เหรอ
ใช่
ใช่โอ้ยปิงมีคนปิง
กำลังจะเข้าสามไม้อะ
โอเค ใช้เลย
โหแม่งรอดึงไฟแบบยุบยิบ
เฮ้ยพี่อยู่นานกมันไม่มีแล้วนะ นกมันมีตัวเดียวนะ
จะเข้าไม้ฝากที
ลูกไฟอยู่ข้างหน้านะ
โอ้โหผมเข้าไม้พลาดเองอะไม่ใช่อะไรนะ
อื
ทานเข้าไม้
ม
ผมเข้าแบบเดินปิดไม้เองอะ
ไหวปะทานเข้าไม้
เออปัดไอ้
ทานเข้าไม้ไหว
นี่ให้ไม่ทันอ่ะ
คานเข้าไม่ไหวอะ ไม่ได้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 
ไป
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามาไป
เออเกมพลิกว่ะ
เป็นชาติอะเป็นชาติบอกแล้ว
เป็นแพร่แต่จู่ๆโดนช้อนอ่ะ
ใส่ขับไม้เป็นชาติมากเลย
ตัวช้อนแกง
โดนช้อนอ่ะ
ไอ้กี่เขาจะขับมา เป็นชาติ
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ฮิวหน่อยพี่เอ๋นะ
ไอ้กุ
ปัก ไม้
ไม่ตามตัวอยู่วะความเป็นชาติขนาดนั้น
ตามอยู่บ้านเล็กอะ
เออทันอยู่
มันโดนช้อนไปหนึ่งทีแล้วเมื่อกี้
โดนช้อน
เมื่อกี้ช้อนยังไงอะช้อนปกติใช่ป่ะไม่
ปีนตามหน้าต่างอยู่
ก็ คือกำลังอุ้มมันก็ช้อนออกไปเลย
อุ้ยลูกไฟนรกมันเอาปิดหน้าต่างมาด้วยว่ะ
ไม่ได้เล็งมา
พี่เป็ดเราอยู่สามไม้นะ
ได้ไม่เป็นไร
เอาแล้วเราจิตกรจุ้ง5เครื่อง
ยัง
ตีหนึ่งจังหวะเอ้ยแม่งเฮ้ยไม่ได้
อีลากไม้ ไอ้ลากไม้สโลว์แม่ง
ปีวันนี้กี่
หลุดวงพอดีจะเอาแอลอ่ะ
ผมตีมันมึนวะ โคตรมึนมึนโคตรนาน
อันนี้รูปหมดยังอ่ะ รูปหมดแล้วใช่ปะ
รูปหมดแล้วรูปหมดแล้ว
ปั่นเครื่องกันเรื่อยๆเดี๋ยวผมรอดึง
พี่ไปตามแฟมอีกคนหนึ่งเรื่องมาปั่นเฟซเสร็จก่อน
ได้
เวลาปั่นสองเครื่อง
เดี๋ยวอีกสองเครื่องใช่ไหมได้
อีกเครื่องหนึ่งอ่ะอีกเครื่องหนึ่งเปิดเครื่องปั่นเครื่อง
กำลังวิ่งไป
ลูกไฟพลาดวะ
อีกนานเลยอีกนานเลยจิตรกรอีกนานเลย
โรงงาน
ใช่ไอ้คิดใจเย็นๆนะเก๊
มันตีเก็อี
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆพูดเย็นเรา
ผมแบบ
เครื่องไม่ทัน
ออกวงแม่งหนืดด้วยไง
มึน
เครื่องไม่ทันเลย
ลูกไฟพลาด
เผลอๆแม่งจ่ายบิงนั่นน่ะเห็นปะ
บิงไปแล้ว
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
ดีเข้าไปพับ
เออ
ขอเล่นบนตรงนี้นะไม่อยากโดนลูกไฟแม่งดึง
เดี๋ยวแกะลูกเดี๋ยวแกะให้ก็ได้เดี๋ยว
เฮ้ยช็อตนี้โดน
ได้แล้ว
อุ้ย มันปีนตามมามันปีนตามมามันปีนตามมา
สู้เขาสู้เขา50 60 60
เอาดึงดิ
ไม่
เอา
รอเอาได้รอได้
คานออกมาพี่บอยคานออกมา
นี่คือยืนเฉยๆรอให้
คานออกมา
รอได้รอได้รอได้
ดึง
เขาเล่นเราได้
อ๋อ มันจะกลับไปเอาคาร์บอย
นี่กล้าจัดเลยกล้าจัดเลย
ป๊าบ
คือพี่แฟมตอนจับแบบมันง่ายกว่าไหม
มันจ่ายบิงแล้วอ่ะ
99 99
เอากล้าติดเลยติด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 
มันก็ติดได้เลย
เออ
เดี๋ยวเล่นตรงนี้เอง
ไอ้ที่เปิดมาเล็กเปิดมาเล็กเปิดมาโรงงาน
เปิดบ้านเล็กใช่
เดี๋ยวพี่
โดน
เปิดโรงงาน
เดี๋ยวผมตายตรง
ลากไม้เกาะขา
อยู่
นี้แหละ
พี่แฟมขอตายไกลๆเขาเหยียนะ
ไม่ต้องแฟมแล้วผมแบบรอดยาก
มันสไลเดอร์ได้นะ
รอดได้รอดได้รอดได้มี
อ๋อมีไทยด้วย
มีทิกเก็ตแต่รอดได้อ้าว
ไม่มันนั่งมันเอายอมแพ้เลย
อ้าว
ยอม
วิ่งทะลุประตูเลย
ยอมแพ้เลย
ยอมเกินยอมเกิน
มีไทย เกิดร้านขายเนื้อสะพานโค้งไม่ใช่ว่ะ
เกิดคาเฟ่
ผมอยู่
อือหือ
ตึกแยก
ต้นเฉาก๊วย
เกิดสะพานโค้งอ่ะ
หนีไฟ ถ้าเป็นคู่กลัมก็คือมาหาแล้วอะตรงนั้น
อืม
ช็อตเช็คแป๊บ ฮันเตอร์เกชาครับอยู่แถวแถวกล้วย
มันจะต้องมาตรงนี้แล้วแหละ
มันผมรู้สึกว่ามัน projectile มาแถวแถวนี้
เออเฮ้ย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 
อ้าวเวลโดนเงียบ
เจอโหเงียบๆว่ะ
เอาว่า
มาเงียบๆโดนไปแล้ว
เด
ๆก็คือโฮ
หนึ่งที
ล
มสวิตโฮมตี 3ฮะตี 3
เดลจะต้องรอด
เรา
เฮ้ยมีคนพามา
ใช่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไอกิต้องเปิดวาร์ปบูมฟาร์มแล้ว
เรากำลังขึ้นไป
เดี๋ยวจะทำ warp ดิ่งให้เผื่อแบบวนมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เกลียดความหวั่นไหวที่ก่อตัวในใจฉัน
เฮ้ยมันตี warp ทิ้ง มันแวะตี warp จังหวะหนึ่ง มันกำลังลงบันได
บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจงดี
นี่
ให้ยาว
พี่บอยตรงไหนน่ะ
เบลอยู่ไหน
ๆอยู่
ไม่น่าจะไกลกัน
เบลวน
นี่
เท่าไหร่ดูจากข้อความ
มาตรงนี้
จริงเหรอเราอยู่
ที่อยู่
โอเคเห็น
ข้าง
ถึงบันได
ขวาสุดเนี่ย
แล้ว
เลย
ไม่คนดัก
ๆจริงเหรอ
มันจะมีต้นไม้กลมๆอยู่ตรงกลางมั้ย
อ่ะอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่อ่ะเออใช่ใช่ใช่เข้าไป
มีคนตาย
เอองั้นเรา
กลม
งั้นแค่ต้นไม้กลมๆขั้นไว้
ๆอ๋อจริงเหรอโอเคโอเค
ตีวา
มันตี warp ทิ้งไม่ให้เล่นตลอดไป
ไม่ให้เล่น
นี่ไงเห็นหนูนาแล้ว
ใช่
มันเป็น skill อะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
tele แน่เลย
โอ้ย
เฮ้ยมันยืนเต้นรำ
ไอกิไอกิล่อได้ไหม
ได้ ผมแบบ
ที่มาแบบโคตรไกลอ่ะ ถ้าจะส่ง
ปั่นเลย
ดึง
วาร์ปก็ส่งได้นะ
ผมบิน
ใครสักคนจะส่งปะเดี๋ยวแบบอยู่ห่างๆเครื่องให้เลย
อืม ต้องแอกิแล้วล่ะ
พี่อนนาเปิด
มา
warp คือดึงกันเลยนะ
ใช่เราเปิดเราไปดึง
ส่งวาร์ปใหญ่มา มีไหม
มันใจนิ่งอย่างวะ
มีวาร์ปใหญ่ไหม
บังให้แล้ว ไม่มี warp ใหญ่อะไรทั้งสิ้นเพราะนักบทหญิงมากันหมด
ปั่นละ
มันตีเบิ้ลด้วยนะอย่างมันตีเบิ้ลใส่พี่อนนา
เฮ้ยมันตามเบล
เน้นหนักว่ะ
ตีวาก็
เอาอะเครื่องตรงเบลโซนอะนั่นไง ปั่นเครื่องข้างๆไว้
เดี๋ยว
แอกิ
ถ้า
เฮ้ยต้องเป็นพี่บอย
ต้องเป็นพี่บอยดึง
อ้าว
อ้าว
เราจะให้พี่บอยรับวาร์ป น้องเห็นวาร์ปไหม
มันน่าจะเป็น teleport อะระวังนะ
แล้ว
อืม
แต่ว่า
เอาเออว่า
เราจะไปยังไง
โอ้ย
เราตายอีกแล้ว
ต้องส่งจิตรกรไปดึง
แลกที่กัน
จิตรกรที่ยังวาดภาพไม่เสร็จ
ขายเครื่องไหนบ้างวะเนี่ย
เครื่องตรงนั้นแอกิเครื่องของเรา
เฮ้ยบันที
เฮ้ยมันเทไปวาร์ปดึงฟรีดึงฟรีแอร์
สองคน เอาเอาว่ะ
ได้ผมดึงได้ผมดึงได้แต่เสียไทยวะ
ดึงเลย
เอาว่ะเจ็บจังเบย
เบลกลับไปตึกสองชั้นเนียน เนียนอยู่เนียนอยู่
อ่าฮะ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยภาพมันยังค้างอยู่อีกเหรออะไรวะเข้ามาต้องนานแล้ว
เดี๋ยวจะปั่นล่อให้
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไป
น่าเกลียดจัด
ได้เดี๋ยวปั่นล่อให้เบลวนไปเก้าอี้ก็ได้ไปทางพี่บอยก็ได้
อย่ามาที่พี่อ่ะถ้ามาที่พี่มันมาอาจจะมาจับไง
โอเค
อ๋ออาจจะมาจับใช่ไหมมันมาเจอผมก่อนไง
เดี๋ยวลุกเองก่อน
เฮ้ยมันเจอเบลวะเนี่ยเจอใครเนี่ย
อะไรของเขาครับเนี่ย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอมันมาเอาผมไงเหมือนที่บอกอะ
เฮ้ยมันมาไกล
อะไรแหว
สองคนนั้นฮิวกันก่อนได้ไหมสองคนนั้นฮิวกันได้ไหม
อ๋อใช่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 
ที่ไหน
ไม่ได้ไม่เจอ
อยู่คนละทิศแหละ มันจะเอาเข้าไปวาง วางเสร็จได้จะไปซัดแอร์ นั่งนานนั่งนาน
เราอยู่เครื่องพี่บอยอ่ะอยู่กันไม่ได้หรอ
เขาเฝ้าอ่ะ
ใครใครวิ่งมาอย่างไกลเลยตรงนี้
เฝ้าแบบเฝ้าอ่ะ
เบล
เมื่อกี้เข้าไปสักพักแล้วมันยังตีร่างเงาได้อีกเหรอทำไมร่างเงามันนานขนาดนี้
ปั่นกันเลยเดี๋ยวผม miracle ให้เชื่อมั่นในความ miracle
มันลอยตัวอยู่ข้างบน
ปั่นกันเลย
มันลอยตัวอยู่
ปั่นกันเลยปั่นกันเลย
โอเคไปเบล
จิตรกรมาอันนี้อยู่แล้วอ่ะ
ได้ เบลอยู่ไหนน่ะ
อยู
ก็ปั่นคนละเครื่อง
่
อ๋อเห็นแล้ว
พอดีเลยดึงทีเดียวรู้เรื่อง
อย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่องใช่ คิดว่าระหว่างนักบทหญิงกับผีเสื้ออะไรจะไวกว่ากัน
น่าจะนักบวชหญิง
ก็ต้องเป็นนักบอลหญิงอยู่แล้ว
มันไม่มีทางลงมาได้ไวขนาดนั้นนะ
มาดูดีกว่าใครจะไวกว่ากัน
เพลง เพลงไม่ได้เข้าเลยมันก็ลอยตัวแบบกั้นใจลอยตัวจริงๆว่ะเกชาตัวนี้
ดวลปืนดวลปืน ดวลปืนดวลปืน เอาวะลงมาแล้ววะ
เอ
เอามันลอยอีกแล้วแอร์มันเพิ่งลอยไปจังหวะนี้มันต้องไปแล้วอ่ะ
ไป เออโดนโดนคิดเหรอว่าจะไวกว่านักบทหญิง
เอาอ่ะ เอาอ่ะ
ที่ไม่ได้ตามนักบวชหญิงนะ เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
มันเทว่ะเฮ้ย
เครื่องเย่แล้ว
ช่วยด้วย
ให้เอาพี่ให้เอาพี่ให้ตีพี่
เราต้องกลับไปเครื่องนั้นใหม่แอร์
อย่าให้เบลตาย
ให้ตีพี่ให้ตีพี่
เราต้องกลับไปเครื่องนั้น
ให้ตีพี่ให้ตีพี่ เออตีไม่โดนตีไม่โดน <laughs> โดนว่ะ
เราจะตายกันหมดมันโซนเครื่องมันเนี่ย
มันโซนมันโซนเครื่องเนี้ย99
มา
จริงเหรอ99เลยเหรอ
ประมาณ98อ่ะ
เดี๋ยวฮิวเวลอยู่
อ่า
อย่าล็อกนะลูก
ผมว่ามันน่าจะไปเครื่องใช่
ใช่ไปเครื่อง
ผมประกบมาตรงหน้าเก้าอี้แล้ว ถ้ามันมาหาผมก็จุดได้
เดี๋ยวคามิกาเซ่ให้เฮ้ยมันมาหาผมเฮ้ยผมตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นาเราต้องช่วยกันปั่นเครื่อง
ผมตายแล้วเนี่ย
ไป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 
แต่มันกลับมามันกลับมาไม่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 มันไม่กลับ
เครื่องจะเสร็จ
มันตีเบลอยู่มันตีเบลอยู่มันตีเบลแบบโมโห
ได้ได้
เขาก็ไปเขา
ไปกี่จุด
มันมามันมามันมา
ก็ไปเขาก็ไป
ไปเลยหนีไปแล้วบทหญิงสองตัวมันจำไม่ได้หรอกตัวไหนเป็นตัวไหน มันจะวิ่งฉีกให้ มันตามผมมันตามผม
เฮ้ยมันแอร์กี้
ผมพามาเฉาก๊วย
เปิดประตูโคมอยู่อ่ะ มีรูปวางอยู่ด้วยหนึ่ง
เปิดประตูเลยเปิดอันไหนก็ได้
เปิดอยู่ 50 50
เปิดอยู่เปิดอยู่กำลังเปิดร่ม
โอ้ย ทำไมมันผี
แอร์ยังนั่งได้อีกนี่
ใช่ผมไม่เคยโดนนั่งเลย บอกเลยว่าเมื่อกี้ไม่ควรตายอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเปิด
นั่งไหนวะเนี่ย
เออนั่งตรงหน้าประตูร่มแดง
อ๋อเข้าใจ
อยู่กลางเฉาก๊วยมันไปไล่พี่นะพี่นาต้อง
เอาอ่ะ ใช่
กำลังแอบไปซ้อนดึง
อุ้ย เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
หืมไม่ได้อ่ะ
กลับไปเปิดประตูกลับไปเปิดประตู
OMG ว่ะจังหวะนี้ตามแม่งอย่างแรง
ถ้าพี่บอยวางรูปได้คือรู้เรื่องเลยมีวาร์ปพี่นาอยู่อะ
ใช่
เฮ้ยมันหันหลังด้วย
มันไม่มองมองสิมองสิ มอง
เปิดแล้วประตู
มองเดี๋ยวนี้
วางไม่ตรงไปนิดนึงอะ
โอมจงเงย
พี่นามาล่อหน่อยนิดนึง
ได้
มาหลังเก้าอี้แล้วเปิดวาร์ปดึงได้ถ้ามัน หลังเก้าอี้แล้วเปิดวาร์ปดึง เฮ้ยมันไม่มองทำไมมันถึงไม่มองวะ
โอ้มันใจ มันไม่มองได้ขนาดนั้นได้ไงวะ
อ่ะ
เอ้า
โอ้โห
มันตีจริงเลย
อย่างไวเลย
แล้วมันจะเอาเพิ่ม
อ่ะไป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 
ขังเข้าไม้ได้ไหม
คนอะไรแม่งไม่มองรูปเลยวะ ใจแม่งได้จัด
เฮ้ยไม่ได้อยู่ในไม้
ไม่อยู่ในไม้
ทำไมมันถึงไม่มองรูปวะงง
นั่นดิ
พี่นาตายปะ
ไม่ตายอีกรอบหนึ่ง
จัง
เดี๋ยวช่วยมีไทย
อ่า
วาพี่ยังอยู่ปะ เบวาพี่ยังอยู่ปะ
คนอะไรแม่งไม่มองรูปวะ
มีอยู่มีอยู่
อ่า
เดี๋ยวดึงให้มีไทย มีไทยออกได้
ไปรอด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 
มันยังเทได้อีกทีดิ
มีไทยไง
ออกไปออกไปคนไม่คนออกไปให้หมด
มันมาไวมาก
ออกไปให้หมดออกไปให้หมด
เออ
เออออกไปให้หมด
ได้ได้ได้กำลังออก
เออ
พลังของนักบวชหญิง
เออ เอาว่ะ
และจิตรกรที่วางรูปและเกชาไม่มอง